ค่ะ แล้วแล้วเด้อจ้ะเด้อยำ ยำเด้อจ้ะยำหมูยอใส่วุ้นเส้นแล้วก็มีหมูทอดนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเด้อจ้ะก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกด้วยเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้ะเนาะ มาจ้ะมากินนำกันเลยจ้ะ
แม่ลิ้นรัวเลยอ่ะ
เออหิวข้าว เที่ยงบ่ายแล้วคงจะได้กิน ยำแล้วก็ยังบ่ทันได้กินทันทีเด้อจ้ะ
เออ
น้องเก็บมันกินไปแล้วยกหนึ่ง นี่ยกที่สอง หมูจ้ะ
อืม
แซ่บ
เหนียว มันเหนียวมากเลย
อืมนี่อร่อย หิว กล้องมันบ่ชัดเด้อจ้ะโทรศัพท์นกไหม ทนทนเบิ่งไปก่อนนะจ๊ะเด้อเอาไว้นกมีรายได้จาก YouTube ก่อนนกสิ ซื้อใหม่ ไม่กินมะเขือเทศอ่ะ เห็นหน้าสาวอยู่กินอันยำปลาแซลมอนระยะจ้ะ เออยำปลาทูน่า เนาะ
นี่แม่พูดว่าอะไรนะ
ยำปลาแซลมอน
อยากกินเนาะ อร่อย
อืม ตัดตลอดเลยอ่ะ
เก็บอิ่มแล้ว
อิ่มเจ้ากินรอบสองอ่ะ เปิดไม่แล้วเก็ตอืม ไม่กินน้ำหรอลูก
เจ๊ขออนุญาตไปกินน้ำนะคะ
แม่แม่กินด้วยนะ จะได้กาแฟเย็นคงดี รสชาติมันบ่จัดเลยจ้ะ บ่จัด ข้าวตัง ข้าวตังเป็นไร
น้ำมาเสิร์ฟจ้า แม่น้ำแข็งไม่มี
อืม
เลยทำกาแฟเย็นไม่ได้
ที่จ้างมือก็ได้ลูกสาวนี่นะจ๊ะ ซอยตากผ้าซอยเฮ็ดหยัง ต้องฝึกไว้จักหน่อย ลูกงอนที่กรีดยางอยู่นำกันนะจ๊ะเนาะอันคนงานคือกันนี่แหละ ลูกน้องคือกันนี่แหละ ที่กรีดยางอยู่ข้างๆกันน่ะ ลูกเพิ่นอันโตที่แม่บอกแค่ละ ห้าขวบสี่ห้าขวบเองแหม ย่างยอดน้ำกรดได้แหละโอ้ยนกเห็นเนี่ยโอ้คือจังสุดยอดค่ะแท้ กันเขาฝึกลูกเขาแต่น้อยจังซั่นละดีนกนกว่าสิสิฝึกบักหลาคือกัน ผู้ชาย อันนี้เพิ่นก็หยอดเป็น หัดให้เฮ็ดทุกอย่าง หุงข้าวก็เป็น ไม่ไปหาเก็บแตงโม
ไม่อยากกินเลย อยากกิน แตงโม
เขาปล่อยเหรอ
โอ้ยนั้นบะแตงโม
มาทำสั่วแตงโมกิน
ไม่ไง
ใส่น้ำปลาร้า
กินไม่ได้กิน
ตาชอบกินเมื่อก่อน
เกิดท้องเสีย
ทานได้ตลอดเลยอะ เมื่อก่อนตอนแม่เป็นเด็กตาเขาชอบทำให้กิน
กินไม่กล้ากิน
เวลาแบบเห็นไหม แบบเรากินใกล้จะหมดแล้วมันจะมีเปลือกคล้ายๆแบบว่าใกล้หมด สีแดงอ่ะ นั่นแหละตาเขาก็จะขูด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  ขูดแล้วเขาก็เอาไปใส่พริกผง ใส่หัวหอมใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้า อร่อยตากินกับข้าว อืมเดี๋ยวจะทำให้กิน แต่ว่าต้องเป็นแตงโมที่ว่า ป้ายเถาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าแตงโมว่าป้ายเถาเฮ็ดกินไม่ได้หรอก ยาหลาย ยามันหลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวอีกบ่จักมือนี่แหละจ้ะเดี๋ยวสิไปบ้าน พ่อกับแม่ ไปหาเพิ่น นกกะติดพ่อกับแม่เลย ไปใช้ต้องไปกับเพิ่นตลอด ตอนนี้ยังบ่มีแฟนไหม ถึงมีแล้วก็ต้องโทรหาเพิ่นทุกมื้อเลยจ้ะ มื้อนึงโทร เดี๋ยวบางทีก็โทรเบอร์มั่งโทรหามั่ง อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ <laughs> เสียเขาไปเห็นมาสำหรับคลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ๊ะเนาะ บาย
ลงมาอีกแล้วแม่ฝนใกล้ตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วไป <laughs> ทานได้ตลอดเลยอะ เมื่อก่อนตอนแม่เป็นเด็กตาเขาชอบทำให้กิน
กินไม่กล้ากิน
เวลาแบบเห็นไหม แบบเรากินใกล้จะหมดแล้วมันจะมีเปลือกคล้ายๆแบบว่าใกล้หมด สีแดงอ่ะ นั่นแหละตาเขาก็จะขูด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  ขูดแล้วเขาก็เอาไปใส่พริกผง ใส่หัวหอมใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้า อร่อยตากินกับข้าว อืมเดี๋ยวจะทำให้กิน แต่ว่าต้องเป็นแตงโมที่ว่า ไปเถาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าแตงโมว่าไปเถาเฮ็ดกินไม่ได้หรอก ยาหลาย ยามันหลายเลยจ้ะ เดี๋ยวอีกบ่จักมือนี่แหละจ้ะเดี๋ยวสิไปบ้าน พ่อกับแม่ ไปหาเพิ่น นกกะติดพ่อกับแม่เลย ไปใช้ต้องไปกับเพิ่นตลอด ตอนนี้ยังบ่มีแฟนไหม ถึงมีแล้วก็ต้องโทรหาเพิ่นทุกมื้อเลยจ้ะ มื้อนึงโทร เดี๋ยวบางทีก็โทรเบอร์มั่งโทรหามั่ง อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ <laughs> เสียเขาไปเห็นมาสำหรับคลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ๊ะเนาะ บาย
ลมใหม่แล้วแม่
ฝนจะตกแล้วไป
ฝนใกล้ตกแล้ว